เอ้ยแต่เหลือแค่สองคนนี้ก็ใครมีอัตราชนะกว่ากูจะเข้านะเนี่ย
เอาดิน่าดูจากความนี้ดิไม่ใช่
อย่า เย้
ใช่ถูกแล้วพ่อใช่แล้วพ่อเลือกถูกเสมอ ขอความแต้มหน่อยพ่อ
พ่อ พ่อ
พอง
อะไร เอาเหวอผลเสงงูนี่ด้วยนี่ผลยางรู้จักไหมผลยาง
ทำไม ปลูกต้นไม้อย่างนี้ชอบมากเลย
เข้ามาใกล้พี่ดิพี่จะได้การโชว์ขาหัวบอลเลยอ่ะบอล
ไปนู่นดิ Daddy Daddy Daddy
โอ้ย
ไม่โดนเลยเหรอ
ดับเบิลยาง
บัญชีการมันนับเป็นเนนครับ
โอ้บอล
ปลูกต้นไม้
พี่ ได้3 คะแนน แตงเกียว
ไอสัตว์
การที่ได้
กูรักโลกเลย
มึงรู้ป่ะตอนที่ต้าปลาใส่มึงอ่ะมึงกดกบไม่ทันอ่ะจังหวะแบบเป๊ะเลยมันถึงจะสามารถที่จะ เคาน์เตอร์ได้เลย
มันมีคนยังไม่ตายว่ะแล้วสงสัยเราต้องรุมมันก่อน ทุกคนครับมีคนยังไม่ตายครับเราต้องรุมเขาก่อนนะครับ
ไก่ครับ
เพราะว่าหินจากศาล
ตกน้ำไปแล้ว
โอ้ย
กินหมาโดยเฉพาะเลยค้รับ
โอ ย โอ้ยโดนเยอะหน้ากากแหกเลย
เฮ้ย
น้องใจเย็นน้องมีหน้ากากไม่มี
ไอ้เหี้ยโกโจงไปนู่นไปอย่ามานี่ไป
<laughs>
เกิดใหม่ครับ
ดูหน่อยนั่นแหละอสูรครับ
มึงมีคนคนหนึ่งไม่ได้รำคาญสุด แอบมันเนียนมันเนียนมันเนียนเลยคนหนึ่ง ไอ้ลูฟี่เนี่ยไม่มีทางทำร้ายพี่ได้หรอกพี่พูดเลย
กลางน้ำเลย
แต่ดีแล้วบอลกดวืดไปเลย
ปลูกต้นไม้นี่
ต้องเซ
เป็นไม่ได้ยังไงวะ
บังเกอร์สแตน
มันไม่อยู่ต่ออีกสักหน่อย
เป็นกูกดกบไอ้เฟซบอลแล้วนั่นน่ะ
โอ้ยเกาะแตก
เฮ้ยจังหวะนี้แหละต้า
อ้าว
พี่กดเส้นไก่ไอโชว์แล้วมันไปโดนปอนมัน
ปั๊ม จ้า
คนกบแล้วดิโอ้
พี่โดนแล้ว พี่โดนแล้วการไม่ทันไม่มีหน้ากากกระจอก
แล้วมันยื่นสักไกลๆแต่ว่าสุดท้ายมันมาชนแค่ระยะแค่10 เมตรอีก ระยะไม่ถึงเมตรไม่ใช่10 เมตร
หมูดำหมูดำหมูดำ
หัวเราะอะไรต้นไม้
ตายเลย
คนบ้าดีกว่า
หมูต้อง หมูต้อง
ไอ้เหี้ยนี่ตายไปได้โง่
นี่
วิ่งดีกว่าเราหน้ากากแตก วิ่งดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลีเกวียม เจ้าแม่งอ่ะ
วิ่งดีกว่าไหมง่ายดิ
ไปเดี๋ยวเขายิงไงนั่นใส่ตายเลย
น่าตายแล้วหนึ่ง <laughs> ตายแล้วหนึ่ง ตาย
ตาย
มันยังมีคนแหลกไปแล้วอ่ะ
แล้วหนึ่ง
ตายแล้วหนึ่ง
เฮ้ย daddy daddy
Daddy
แต่นี่
Daddy อย่ายิงกู Daddy Daddy อย่ายิงกูนะเข้าใจไหม ตัวอะไรมันต้องยิงกูกูเลยต้องรีบแปลงร่าง
เอ้ ย เอ้ยไม่มีใครกล้าเข้าใครหรอกเนี่ย
โอ้ยถึงก็อี
เอาพี่เขาลองไม่ได้เหรอ
ตี7 นาทีแห่งความสิ้นหวัง
เฮ้ยโอ้โคตรพี่ดีใจมากเลยที่กอนฆ่าพี่ พี่กลัวเกตพี่หายมานานแล้วไอ้ร่างนั้นพี่เอาแค่กันตาย
อันนี้อย่าโดนเยสูใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยกวนตีอะไรอย่างเงี้ย
ตายเลย เอาตายเลยอ่ะตา
แม่งกูหมดตัววันนี้ กวนตีนกวนตีน เทคนิคอะไรกัน
มีคนตาย
เทคนิคอะไรกัน
กูโดได้แล้วด่านวีกูบูโด
ว่าตัวนี้ได้เตรียมทางสุดเลย หลานเชี่ยอะไรวะเนี่ย
วีกูบุนโดไงด่านป่าเนนอสอ่ะป่าเนนอส
นี่ผม ทำกิโลจะโดนจียูนั่นน่ะยูค่ะมั่วไอเนี่ยเบนเทนนี่เห็นไหมนี่ออฟฟิศตกลงมาเนี่ย
ป่าเนนอส
เป็นเจน โอ้ย
โอเค
น้องมึงเหมือนแค้นกูมากอะคังเฮ้ยบอล
แม่งจริงๆแค้นกูมึงไม่ต้องมึงไม่รู้แต่แล้วว่ากลัวโดนบ่อยมาก
โกสาเซ
ไอ้เหี้ยนี่เมดวินดู
เก่งนักก็เข้ามาดิบอล ถ้าเก่งนักก็เข้ามาเลยเดี๋ยวพี่จะเป็นชื่อมึงให้เอง
ใจเย็น ใจเย็นตาเองรอแป๊บหนึ่งโอ้ย
ครับ อ่า ได้ แอปได้
เงียบสุดๆไม่มีใครเห็น
ไอ้เหี้ยทำไมตัวจากเริ่มเฟดมันโกโก้กันจังว่าวับติดตัวเลย
มันกันหลังอยู่ว่าต้า เรื่องเฟดโกงๆทั้งนั้นเลยใช้คำพูดนี้กับพี่อิมิยะกับเซเบอร์ไม่ได้คิวด้วย สามตัวนี้ไม่เห็นจะเก่งขนาดนั้นเลยนะ
มึงปล่อยให้มีชีวิตดิ
จริงไหม
ซามูไรก็ไม่เก่งเอ้ยเกไดในตำนาน
ก็มีไม่ใช่เหรอเดี๋ยวให้
มึงไม่ต้อง
เกไดในตำนาน
5ตัวก็ได้อาตามจัดไป
ไอ้ฟิล์ม
ก็พอมันหลบไม่ได้มันทำด้วยหลบได้วะฮะหลบหลังแล้วยังโดนเป็นไงล่ะบอล
เฮ้ยบอล ไอ้น้องไอ้บอลมีเรื่องกูแล้ว
โมตีตายกลางอากาศเลย
น้อย
มึงก็เล่นก่อนเดี๋ยวมึงยากมากเหรอหักคออย่างเดียวเลย
น้องมีเรื่องกูแล้วบอล ไอ้สัตว์โอ้ย
มึงกดกันนี่มันยากแล้วเหรอวะ
กูก็มัน
กูไม่อยากโกรธอ่ะมันไม่เท่ไงต้องรับแบบเซนกิบายาชิเซนกิบายาชิ
เออ ไอ้ไม่เท่เดี๋ยวทำให้กูตาย
เฮ้ย เฮ้ย
ของข้างเอาแม่งกันไม่ได้ไม่น่าหยีมากกูก็เกลียดเลยของข้าง ไม่ปอนเอาเขาเลยพี่ช่วยอยู่ เดี๋ยวพี่ยิงสนับสนุน
อุ้ยทำไมจับแล้วไม่โดนวะ
มันต้องมึงต้องจูบเขาเลยมันถึงจะจับโดนอ่ะตัวนั้นอ่ะ
นี่ไง
ไม่ใช่กันหลังนี่แล้วน้องบอลว้ามายากเลยเหรอวะ
ชนะ ชนะ คือ
เรายิงเองให้ตายเลยดีกว่า
โอ้ยไอสัตว์ ไอ้
ดู
ไอ้ตาต่อไปมึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์ น้องฉลาดมากเลยบอล
เหี้ยแล้ว
แต่คนที่ไม่กดป้องกันเลย ไม่
โอ้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยนี่
ไอ้มันไม่กดเกิดไอ้พี่มันขี้ขลาด มาแล้วบอลมึงเอาโน่นมึงเอาโน่นดิ
เกิดดิ ทำไมยังไม่เกิดอ่ะ
น้องพอไม่กดปลาให้หัวระเบิดไปเลยว่าทีเดียวนี่
ปาไม่ได้ปาไม่ได้พี่สามารถหลบได้เว้ยของพี่พี่หลบได้อย่า
ยากตรงไหน
สามารถหลบได้
เอาล่ะเดี๋ยวสองคนพี่น้องฆ่าใครตายเนี่ย
อย่า
อ๋อยังเหลืออีกเยอะเลยนี่หว่าที่เราตายหมดแล้วอู้อะไรวะทำไมกระตายวะ ทำไมวาย
ไม่โดนอีก แม่งหลบไม่หมด
โอ้น้องปอนพิมพ์อะไรในช่องแชทเยอะวะ
โดนเยอะมาก
พี่ดูดิน้องปอนสเปมอ่ะ
กูว่ากูเด่นบาราระจริงเลยแหละ
ไม่รู้จักเดอะลอยซะแล้ว
รำคาญจริงแล้ว มันแม่งมันหน้าหลังกูเลยอ่ะ คือพอตีนั่นนะคุณโน้พรแม่งคว้าแทงหลังกูอ่ะคือมันหน้าหลังกูเลยอ่ะ ไอ้ไม่ทำอะไรกินแล้วเนี่ย มันหน้าหลังกูเลยว่ะตา
ปอนสเปมติดช่องแชทเลย
มันหนัก มึงแค่โดนน้ำฝนเว้ยแต่กูโดนทั้งคู่เว้ยกูโดนกินโต๊ะคู่เลยเว้ย กูลืม
ไอ้บอลไม่พี่ skill 2ใส่สักทีนี่ อ่ะ
ไม่
ไอ้เหี้ยนี่
มันมีคนโกงมันมีคนโกงมันมีคนโกง
โกงเหี้ยอะไร
ครั้งเมื่อกี้ครั้งโกง ครั้งอยู่กลางอากาศ ครั้งอยู่กลางอากาศไอ้
อ๋อ
คุณซูมไปซูมมาหมดสิ่งแปลกประหลาดยังไงมันก็ชนะเว้ย skill น่ารำคาญ
คุณประยุทธ์ครับดูดิครับหลังจากเกมอัปเดตนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือทำให้แบบคือมืด
ดีมากเนาะ แทงหัวเขาเลย มันแหละ
อยากโดนเย็ดตูดที่ไม่ล่ะ
เฮ้ยไม่รู้ไอ้สัตว์กูเห็นอยู่
บอลอย่ากินหมาบอลจะยิน
บ้านพี่มันกัดกัน อยู่ๆมาก็กัดกัน
รู้มากไอ้เหี้ย
มูดามูดานะเพื่อน อะไรอยู่บนแสงอยากต่อยบนแสงจัง
กัดช้าไปครับผม
อ่า เรา
เก่งเก่งครับผม เดี๋ยวพี่จะเก่งกว่านี้ตอนพี่แปลงร่างอะพี่เก่ง
เป็น แค่นักล่าโง่แท้
โอ้ยแปลงร่างแล้ว ไอ้ครั้งขอหน่อยอยากหักไอ้เหี้ยนั่นจะสี มันเล่นเขาแล้ว
ๆเอ้ยมันแปลงร่างเลยโอเคโอเคโอเคอนุมัติอนุมัติอนุมัติเดี๋ยวอนุมัติได้
ด่า
อนุวัฒน์
ไอ้ปอนรู้ป่ะปอนตายแล้วพี่แล้วเว้ยพวกพี่ตายมาเยอะแล้วเว้ย
อนุมัติอนุมัติ เร็ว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  ต่อยต่อย
โอ้ครับ
แปลงร่างไม่ทัน
ไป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 อย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งก่อน
ไอ้ครั้งสีเดียว
สักทีก่อนดิ
ดี เรียบร้อยเรากูไอ้ตายกูโดนกู
เอาดีก่อนดิเอาน้องฟอนก่อนน้องฟอนน่ารำคาญกว่าฟอนเลย
แล้วไงพี่เร็วเหนือไปตามได้เรื่อง
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ลงไปข้างล่าง
ตาย หัวล้นเลย
พี่เร็วเหนือเลยนะ
พี่เอ็นเดเวอร์
ไหนอยู่ไหนแล้วน้องบอลน้องบอลบัตรไล่หลายรอบแล้ว
ไม่น้องปอนตีไม่โดนได้ไงวะเนี่ย
มาดีดิ
ไอ้ครั้งจับล็อกคอไปแล้วกูจะอัสกิลหนึ่งอุ้ย
แย่ว่ะ
ไอ้ปอมเงาเหรอ กูมีอันตีนะไอ้ปอนเอาอุ้ยกดเลย ไอ้เจียนี่
ทำได้ตัวเลยดีกว่า
หวั่นใจ ไอ้ไม่ได้ตัวอื่นไปอย่าได้ตัวนี้
ปอนจะใช้ทำไมกระจกยาป่ามันเห็น
โอ้ย โอ้ยจะตาย แกไหนกันเจียวอะ ตี อีสานรู้จะเจอก่อนตี อะไร
พี่ยากหน่อยนะบอลรอบนี้พี่จะตั้งใจเล่นเมื่อกี้นี้
อ่ะโอ้ยกูกัดเอออ่ะ
มันกันไม่ได้นะแต่มันกันได้มันดีอะ ดีมากค่ะมันทำในสิ่งที่มันควรทำ
แกไหนกันเจียวอยู่ไหนวะเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
มันได้นะ ไม่เกิดแน่ๆไม่กดเกิดแน่
เอ้ยอยู่ไหนวะ
หักคอน้องปอนดิ
ไอ้สัตว์กูรออยู่ในแห้งไงแหละ
หักน้องปอนดิ หักน้องปอนดิ ขนาดนั้นเลย
ก็ผ่า
ต่อยกูเปล่าเฮ้ยลูกมึงมาต่อยกูดิ
จริงค่ะ
ตายหาไปควาย
เราเล่นว่า
เก็บแต้มเสร็จแล้ว
เลยไม่ถือกูเลย
ได้แล้ว
เอ้ยแต่เหลือแค่สองคนนี้ก็ใครมีอัตราชนะกว่ากูจะเข้านะเนี่ย
เอาดิน่าดูจากความคิดดิไม่ใช่
อย่า เย้
ใช่ถูกแล้วพ่อเสร็จแล้วพ่อเลือกถูกเสมอ ขอฟังแต้มหน่อยพ่อ
พ่อ พ่อ
พอง